กัป คือการนับเวลา1รอบของจักรวาล จักรวาลเกิดขึ้น ประกอบด้วยธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ และเกิดมีสิ่งมีชีวิตทั้งมวล แต่จะค่อยๆเสื่อมสลาย เป็นไปตามธรรมชาติ นับเวลาเป็นล้านล้านล้านปี หนึ่งรอบของจักรวาล เรียกว่ากัป มีอยู่4ช่วงเวลาเรียกว่าอสงไขย แต่ละช่วงก็นับเวลา เป็นล้านล้านล้านปี อสงไขยที่หนึ่ง โลกเต็มไปด้วยไฟ อยู่ๆก็เกิดดวงอาทิตย์ เพิ่มขึ้นมาทีละดวง จนครบ7ดวง เกิดไฟลุกไปทั่ว อสงไขยที่สอง เกิดฝนตกดับไฟ เกิดน้ำท่วมไปทั่ว และเกิดลมพายุ มาพัดปั่นน้ำให้แห้ง อสงไขยที่3ลมพายุได้พัดตัดน้ำ ที่ท่วมสูงจนแห้ง เมื่อน้ำแห้งก็มีพื้นดินพื้นน้ำ เกิดภพภูมิใหม่ขึ้นมาอีก อสงไขยที่4เกิดโลกปกติ ขึ้นมาอีกครั้ง เกิดมีสิ่งมีชีวิต ทั้งมวล คนสัตว์พืช และดำรงชีวิต อยู่บนโลก ด้วยความสุข กันต่อไป นำเสนอและภาพเขียนโดยคุณประเสริฐ ศรีพรหม อำเภอเกาะสมุยครับ